เขียวยกแผงวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาเตรียมพร้อมก่อนที่ตลาดจะเปิดจริงในวันจันทร์หน้านะคะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยหลังจากที่มีสัญญาณของการพักฐานแนวโน้มจะเป็นยังไง กลยุทธ์ต้องทำแบบไหนพูดคุยกันค่ะ กับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบล.เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ผันผวนเหลือเกินนะคะ
ครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเมื่อเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก่อนที่เราจะหยุดยาวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเซ็ตก็มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงแรกซึ่งจริงๆแล้วมันถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเพราะตั้งแต่ที่เซ็ตเซ็ตติดที่แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นระดับเรียกได้ว่า พี อี สิบหก เท่าของปีเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจนล่าสุดก็อาจจะอยู่ที่ประมาณประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ กว่าจุดได้เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นสัญญาณที่อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะเรียกว่าปรับฐานระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะลงไปมากกว่านี้มันก็มีอยู่ ก็กลยุทธ์นับจากนี้นักลงทุนก็คงต้องระวังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ต้องระวังมากขึ้นใช่ไหมคะภาพของความผันผวนนี่มีปัจจัยอะไรกดดันบ้างคะ
ใช่ครับใช่ คืออย่างแรกเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะมีประเด็นเรื่องของความกังวลนะครับของของตัวธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งเขาก็จะมีเผยการรายงานการประชุมออกมาก็ปรากฏว่าในช่วงแรกเนี่ยเบอร์นันเก้ก็จะมีบอกว่าก็ยังคงที่จะใช้มาตรการผ่อนคลาย ยังคงใช้นโยบายในเชิงของการผ่อนคลายทางด้านการเงินเนี่ยต่อไป เพียงแต่ว่า หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งรายงานการประชุมก็ออกมาบอกว่ากรรมการหลายๆคนหรือประธานธนาคารกลางเนี่ยหลายๆสาขาเนี่ยก็ออกมาบอกว่า อาจจะให้อยากให้ยุติเร็วนะครับหรืออาจจะให้ลดขนาดลงนะครับตั้งแต่มิถุนายนนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกดดันของรายงานการประชุมเนี่ยมันก็ทำให้หุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงได้ แล้วความน่ากลัวของหุ้นสหรัฐก็คือว่าก่อนหน้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นมาตลอด นะครับหนึ่งสองเดือนที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจนเรียกได้ว่าทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทุกวันทุกวันและอยู่ดีเกิดการทิ้งลงมาค่อนข้างหนักเมื่อคืนวันพุธเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันก็จะเป็นสัญญาณที่อาจจะเรียกได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะมีการปรับฐานระยะสั้นด้วยมันก็จะกลายเป็นตัวกดดันหุ้นไทยแล้วหุ้นไทยนับจากนี้เนี่ยนอกจากต่างประเทศที่เริ่มมีการปรับฐานแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องการเมืองที่ต้องกังวลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพรบปรองดองที่เขาอาจจะยื่นเข้าสภานะครับในการประชุมสมัยวิสามัญนี้แต่ก็คงยังไม่ถึงขั้นต้องพิจารณานะแค่แค่เข้ายื่นในสภาตรงนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเป็นประเด็นเรียกแขก นะครับก็อาจจะทำให้สถานการณ์การเมืองมันคุกรุ่นแล้วก็ ร้อนมากขึ้นตรงนี้ก็น่าจะกดใจกดดันหุ้นซึ่งหุ้นไทยเองก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เยอะนะครับก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
ครับ
ภาพของสัญญาณการพักฐานดูกรอบดัชนีน่าจะเป็นยังไงคะ
เบื้องต้นเนี่ยแนวต้านสำคัญก็คือหนึ่งหกสี่เจ็ดละมันชัดเจนแล้วว่าแข็งจริงนะครับก็เป็นแนวต้านที่ฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสวางวางไว้มาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถ้าได้ลองได้อ่านงานของเอเชียพลัสนะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมเองก็เป็นคนวางหนึ่งหกสี่เจ็ดไว้เนี่ย ก็คิดว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ไหมส่วนตัวก็ตอบว่าไม่คิดว่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ก็ตอนแรกนึกว่าวางที่หนึ่งหกสี่เจ็ดแล้วด้วยโมเมนตัมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย index ก็น่าจะผ่านหนึ่งหกสี่เจ็ดขึ้นไปได้แต่ปรากฏว่าหนึ่งหกสี่เจ็ดแข็งจริงๆนะครับแล้วก็ปรับตัวลดลงมาเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยถ้าหลุดจาก หนึ่งพันหกร้อยสิบ ลงไป มันก็มีโอกาสดิฟถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ได้นะครับมันเป็นมันเป็นอะไรที่ต้องระวังมากโดยเฉพาะมันเป็นจังหวะการปรับฐานทางเทคนิคนะครับถ้าในแง่ของพื้นฐานเนี่ยหุ้นไทยมันแพงอยู่แล้วไม่มีอะไรมาบอกว่าถูกเพราะว่าอยู่ที่ พี อี สิบหก เท่าจะไป สิบเจ็ด เท่า กำไรของปีนี้ก็มีการปรับลดลงด้วยก็คือหมายความว่า อี พี เอส growth มันลดลงนะครับและในขณะเดียวกันหุ้นไทยขึ้นมาแล้วแล้วก็เก็งกำไรเรื่องดอกเบี้ยมาค่อนข้างนานเนี่ย พอเจอจังหวะปรับฐานแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ปรับฐานหนักได้นะครับ
ค่ะ สัญญาณเชิงเทคนิคนี่อาจจะทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนั้นปรับตัวลดลงไปต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันหกร้อย ได้
ใช่ครับใช่
นะคะแล้วแต่ถ้าหากว่าเราดูภาพรวมของปัจจัยพื้นฐานแล้วคะหลังจากนี้น่าจะพอพักแล้วน่าจะไปต่อ
ครับ ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยโดยภาพรวมเราก็ต้องมองที่ อี พี เอส growth เป็นหลักนะครับปีที่แล้ว
ค่ะ
แปดสิบแปด บาทปีนี้เราปรับประมาณการลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสี่ บาทก็แปลว่ายังมีรูมให้ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สิบหก บาทหรือคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะสักประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ตลาดหุ้นไทยปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นปีไปแล้วประมาณ สิบสาม เอ่อ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นรูมในการปรับเพิ่มขึ้นในเชิงพื้นฐานเนี่ยน้อย อี พี เอส growth โตแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่หุ้นไทยขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเช่นเดียวกันตอนนี้มัน สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นรูมในการปรับเพิ่มขึ้นน้อยแบบนี้ในเชิงพื้นฐานก็เรียกได้ว่า upside จำกัด
จำกัดขนาดไหนคะถ้าเกิดมองเป้าทั้งปี
ก็ ถ้ามองเป้าทั้งปีเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเซ็ตจะอยู่ที่ พี อี ตรงไหน ถ้าบอกว่าเซ็ตอยู่ที่ พี อี สิบหก เท่าก็ต้องแค่ตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แค่นี้พอ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเราคาดหวังว่าเซ็ตอาจจะไปได้ถึง พี อี สิบเจ็ด เท่ามองอนาคตค่อนข้างดีเราก็อาจจะไปได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นคือการความคาดหวังบนระดับ พี อี ในเชิงพื้นฐานมันเลยตอบได้ค่อนข้างยากว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าดีหรือเอ่อเรียกว่าถูกหรือแพงแต่ถ้าในความคิดผมถ้าเทียบกับอดีตอดีตเราเคยคอเคลียร์อยู่ที่บริเวณ สิบสี่ สิบสี่ เท่า สิบห้า เท่าเท่านั้นถ้าอยู่ตอนนี้ สิบหก เท่า สิบเจ็ด เท่าก็เรียกว่าแพง แต่ถ้าในอนาคตนักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเขาจะดันหุ้นไทยเลี้ยงตัวเองอยู่บน สิบเจ็ด เท่าต่อไปเรื่อยๆก็ได้
อืม
แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะสั้นตรงนี้คงต้องคงต้องใช้การวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคเข้ามาช่วยนะครับก็มันเป็นความเสี่ยงที่อาจจะต้องเจอเหตุการณ์ปรับฐานระยะสั้น
ค่ะ แต่ว่าหลายๆประเทศก็ทำนิวไฮกันสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราทำให้มีโอกาสที่จะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับ เอ่อเราก็เพิ่งทำนิวไฮไงครับเราก็เพิ่งปรับลดลงพอยก็คือว่าสัญญาณที่ผมกังวลก็คือจากต่างประเทศยกตัวอย่างเช่น index ของสหรัฐดาวโจนส์เมื่อวานก็ทำปรับเพิ่มขึ้นไปทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก่อนที่จะมีการทิ้งลงมาลบแปดสิบกว่าจุด
ค่ะ
นั่นคือสัญญาณแรกที่เกิดขึ้นในรอบเดือนได้เลย
อืม
มันก็เป็นความเสี่ยงว่าในทุกๆครั้งก่อนที่จะปรับตัวลดลงเนี่ยเรามักจะเดาไม่ออกอยู่แล้วมันจะลงเมื่อไหร่มันจะขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มลง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไวต่อการปรับลดลงในวันแรกไหมถ้าเรากังวลในเรื่องของการปรับตัวลดลงวันแรกเนี่ยผมเชื่อว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นจากดัชนีดาวโจนส์เนี่ยในภาษาทางเทคนิคเราจะเรียกว่า shooting star
อืม
คือปรับเพิ่มขึ้นทำนิวไฮแล้วก็โดนทิ้งลงมาจนปิดติดลบหนัก ตรงนี้มันก็จะมีรูปแบบต่อเนื่องได้
บ้านเราจะเป็นแบบนั้นไหมคะ
บ้านเราบ้านเราไม่บ้านเราเรียกได้ว่าเริ่มปรับลดลงตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
แล้วลุยต่อเนื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สัญญาณแบบนี้ค่อนข้างอันตรายแล้วอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นอันตรายตรงที่ว่าติดแนวต้าน
อืม
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด จุด มันเป็นแนวต้านที่บังเอิญคำนวณได้ทางคณิตศาสตร์ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเยี่ยมยอดอะไรขนาดนี้ตอนแรกคิดว่ามันเป็นแค่ด่านพักทางเท่านั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันสามารถสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็กดให้ตลาดลงมาที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดได้แบบนี้เนี่ยผมเลยมองว่าแปลว่าเป็นเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีนัยยะแล้วอาจจะทำให้เซ็ตปรับฐานลงมาได้สักระยะหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะดูภาพของปัจจัยในประเทศนะคะในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมกนง.ด้วยแล้วก็ดูภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะดี
คือการประชุมกนง.เนี่ยอย่างแรกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ปรับลดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ปรับลดดอกเบี้ยก่อนถ้าไม่ปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนว่าหุ้นไทยต้องลงแน่นอนเพราะว่าเก็งกำไรมาก่อนหน้าค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เราเก็งกำไรเรื่องของ แบงก์ชาติต้องออกมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมาแก้ค่าเงินบาทตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นจากยี่สิบสองเมษายนนะครับปรับเพิ่มขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือแรงเก็งกำไรล้วนๆเพราะฉะนั้นถ้ากนง.ไม่ปรับลดดอกเบี้ย หุ้นก็ลงแน่นอนอันนี้ทุกคนรับทราบแต่ถ้าปรับลดดอกเบี้ยคำถามคือจะเอาเท่าไหร่ ถ้า ศูนย์จุดห้า หุ้นไทยก็ไปไกลสุดขอบฟ้าเลยแต่ถ้าแค่ ศูนย์จุดสองห้า มันก็คืออยู่ในเลนส์ที่ทุกคนทุกคนคาดการไว้แล้วแต่หุ้นมันปรับเพิ่มขึ้นมารองรับไอ้ ศูนย์จุดสองห้า นี้ไปแล้วด้วย
อือฮึ
โอเคในเชิงคณิตศาสตร์ถ้าเรากำหนด earning yield gap อะครับ earning yield gap คืออัตราผลตอบแทนของตลาดหุ้นลบด้วยอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล ถ้าเรากำหนดให้มันเท่ากับปัจจุบันที่ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอามาจากไหนเฉลี่ยทั้งปี แล้วถ้ากนง.มีการปรับลดดอกเบี้ยหมายความว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลลดลง เงินส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปไหลเข้าในที่ตลาดทุน เพราะว่าตลาดทุนก็จะมีผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราผลตอบแทนรัฐบาลขึ้นมาทันทีนะครับ สักพักเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆก็แปลว่าสามารถที่จะทำให้อินเด็กซ์ปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอัตราผลตอบแทนของตลาดทุนก็จะลดลงนะครับถ้าเรากำหนดว่าส่วนต่างตรงนี้เนี่ยให้คงที่ไว้ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฝั่งดอกเบี้ยลดลง ฝั่งนี้ก็ต้องลดลงด้วยฝั่งนี้จะลดลงได้ก็ต่อเมื่อหุ้นต้องปรับเพิ่มขึ้น ก็กล่าวโดยสรุปแล้วจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับถ้าดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นไทยมันมีรูมไปได้ถึงประมาณแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเอง มันก็จะทำให้ earning yield gap เนี่ย maintain อยู่ที่ระดับ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมมองว่ามันเป็นระดับที่ทางคณิตศาสตร์ไง มันเป็นระดับที่บวกพรีเมียมขึ้นไปมากเกินไปในความเป็นจริงแล้วเรามีการเก็งกำไรมาก่อนล่วงหน้าค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าลดปรับลดลงแค่ ศูนย์จุดสองห้า ดีไม่ดีอาจจะทำให้เกิด sell on fact ลงมาด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของดอกเบี้ยก็คงต้องระวังโอกาสที่ไม่ปรับลดดอกเบี้ยมันก็มีสูงมาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าท่าทีของแบงก์ชาติก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กำลังมีเสนอเรื่องของการใช้มาตรการเรื่องของภาษีค่าธรรมเนียมรวมไปถึงการใช้หลักประกันนะครับสำหรับนักต่างชาติที่จะเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นไพ่เด็ดของแบงก์ชาติมากกว่าลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วณปัจจุบันก็ยังมีข้อถกเถียงเรื่องของตัวเลข จี ดี พี
อืม
แบงก์ชาติก็ยังถกเถียงกับสภาพัฒน์ว่าตัวเลขแต่ละตัวเอามาจากไหนยังไงนั่นก็หมายความว่าแบงก์ชาติไม่เห็นด้วยที่ตัวเลข
อืม
จี ดี พี ของเราออกมาแบบนี้ นั่นก็สะท้อนได้บางอย่างว่าไม่คิดว่าเศรษฐกิจเราชะลอตัวเมื่อเศรษฐกิจเราไม่ได้ชะลอตัวก็ไม่เข้าเงื่อนไขแบงก์ชาติที่จะปรับลดดอกเบี้ยก็ต้องระวัง
ดอกเบี้ยก็ไม่จำเป็นต้องลด
มันเป็นความเสี่ยงที่อาจจะไม่ลดมากๆ
อืมค่ะดูจากปัจจัยเสี่ยงแบบนี้แล้วกลยุทธ์การลงทุนในรอบสัปดาห์หน้านี่ต้องทำยังไงคะ
ก็อย่างแรกเราคงต้องเน้นขายหุ้นแพงนะครับซื้อหุ้นถูกนะครับขายหุ้นแพงในที่นี้ก็คืออาจจะเน้นขายพวก sector ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ พี อี อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าแพงมากกว่าตลาดมากๆนะครับเช่นกลุ่มสื่อสารก็เราต้อง take profit ไปบ้างนะครับ กลุ่มค้าปลีกบางตัวนะครับอาจจะต้องขายไปนะครับ
ค่ะ
กลุ่มยานยนต์นะครับกลุ่มสินเชื่อบางตัวนะครับพวกนี้ก็คือต้องขายไปบ้างส่วนกลุ่มที่ยังถูกอยู่เนี่ยผมมองว่าก็เหลือค่อนข้างน้อยอาจจะมีกลุ่มก่อสร้างบางตัวนะครับเช่น ซี เค อย่างนี้ยังพอที่จะซื้อได้ Tasco ก็อาจจะยังพอซื้อได้ ซี พี โอ ก็ยังพอซื้อได้แต่โดยภาพรวมแล้วผมอาจจะมองว่าไอ้ต้องรอตลาดให้มันปรับฐานเบ็ดเสร็จก่อนเพราะว่านี่คือเพิ่งเริ่มเองเราก็ยังไม่รู้ว่าเริ่มแล้วจะพลิกกลับไปเลยหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งเริ่มแล้วจะลงต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในภาวะที่ความสับสนมันยังมีอยู่เนี่ยอย่างแรกก็คืออย่าซื้อหุ้นเพิ่ม ใจเย็นนะครับก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทยอยทยอยลดของที่มันแพงลงไป
ค่ะ อืม
นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ช่วงนี้ไม่มีหุ้นเด่นแนะนำเพราะดูภาพรวมของเซ็ตยังคงปรับฐานอยู่ในรอบสัปดาห์หน้า
ก่อนหน้านี้ถ้ามีหุ้นเด่นแนะนำนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ซี เค Siri Q House Singer เอ เอส เค Tasco อย่างเงี้ยนะครับแต่พอตลาดเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราก็คงต้องปรับตัว หุ้นเด่นที่ว่าเนี่ยถ้าเจอตลาดแบบนี้เด่นแค่ไหนก็คงต้องจอดด้วยเราอาจจะต้องเบรกตัวนี้ตัวเองนิดนึงแล้วรอให้ตลาดสงบกว่านี้และอาจจะค่อยเข้ามาหาหุ้นใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะจังหวะของการเข้านี่ต้องรอเซ็ตย่อลงไปขนาดไหนคะ
เบื้องต้นเนี่ยครับผมมองว่ามันจะอยู่ที่ด่านสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อย แล้วด่านใหญ่ก็จะต้องกลับไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปรอดูกันที่บริเวณนั้นนะครับ
ค่ะสุดท้ายอยากจะให้คุณประกิตแนะนำนักลงทุนนะคะว่าให้มีการบริหารจัดการพอร์ตยังไงดีเพราะว่าในรอบปีนี้ความผันผวนของ เซ็ต Index ไทยมีสูงเหลือเกินค่ะ
คือเราก็จะมองว่าตลาดให้กำไรตลอดเวลาคงไม่ได้เพราะว่าตลาดก็ปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าวันนี้แพงไหมมันก็แพงในเชิงพื้นฐานเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนเราทำยังไงดีบ้างก็คือเล่นลงทุนด้วยความระมัดระวังถ้าตลาดเริ่มมีกลิ่นมีปัญหาสิ่งที่เราต้องทำคือยั้งมือ แต่นักลงทุนที่ผ่านมามักจะไม่ใช่เวลาตลาดเริ่มมีปัญหาเราไม่รู้ว่าปัญหามันจะบานปลายขนาดไหนเราจะคิดว่ามันเป็นโอกาสในการซื้อของถูก อันนี้อันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะซื้อของถูกแล้วเราแห่เข้าไปเนี่ย อาจจะได้ของถูกยิ่งกว่าเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับก็รอให้ตลาดนิ่งๆสักพักหนึ่งมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดแล้วเราค่อยเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ
ได้ของแพงนิดหน่อยแต่มีกำไรชัวร์
ใช่ใช่
ดีกว่าได้ของที่จริงๆก็ยังไม่ได้ถูกเลยแล้ว
เราก็ยังไม่รู้มันจะถูกอีกแค่ไหนนะครับเราก็เข้าไปรับรับรับสุดท้ายแล้วมันก็จะดงลึก
ค่ะ อืม
เละเทะก็ได้ก็ต้องระวังนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมการลงทุนนะคะกลยุทธ์ในช่วงรอบสัปดาห์หน้าจะต้องมีการบริหารจัดการพอร์ตกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณประกิต สิริวัฒนเกตมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ